วิธีเข้ากลุ่ม ดึงคนเข้ากลุ่มเนาะ ก็ จะค่อยๆดูนะ วิธีดึงคนเข้ากลุ่ม BB Team เบื้องต้นก็ ไปในกลุ่ม BB Team แล้วไปกดที่แถบแล้วคัดลอกลิงก์จิ้มคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปวางที่โปรไฟล์ของเขา เราได้คัดลอกลิงก์แล้วเนาะเราก็ไปหาโปรไฟล์ของคนคนนั้น ทีนี้ในตัวเนี้ยที่จะไปหาโปรไฟล์ของนักเรียนก่อน เพราะนักเรียนยังไม่มีใครอยู่ใน BB Team ใช่ไหม ชี้ก็ไล่หารายชื่อนักเรียน ทีนี้ชี้เลือกนักเรียนคนนี้ โอเคชี้ก็ไล่ไปดูรายชื่อนักเรียนชี้เลือกวารุณีโน่เนาะชี้ก็จิ้มเข้าไปแชร์แชร์เสร็จมันไม่มาใช่ไหมชี้ก็จิ้ม จิ้มตรงข้อความชี้ก็วาง ไอตัวคัดลอกมาเมื่อกี้วาง ถ้าเขาจิ้มไปเขาก็เข้ากลุ่ม BB Team ได้ก็จบ